Berkshire Hathaway จะหมดสิ้นยุคทอง เพราะว่าคุณปู่เนี่ยได้มีการออกมาประกาศในการประชุมผู้ถือหุ้นว่าจะวางมือจากบริษัท จริงๆแล้วหลายๆคนเนี่ยก็พูดถึงการที่จะหมดสิ้นยุคทอง ซึ่งไอ้มองว่าก็อาจจะไม่จริงนะ ถ้าเราย้อนกลับไปดูในเรื่องของการลงทุนของคุณปู่ไม่ว่าจะเป็นการขายหุ้นบางตัวออก แล้วก็นำไปลงทุนในหุ้นบางตัวเพิ่มเนี่ยนะ อันนี้นะคะก็เป็นการวางแผนในระยะยาวของคุณปู่อยู่แล้วนะคะ ซึ่งก็ได้คุณเกรกเนี่ยแหละค่ะที่จะมาดูแลบริษัทต่อเป็นที่ปรึกษา และจากการประชุมผู้ถือหุ้นเนี่ยนอกจากการประกาศงบแล้วนะคะ ทางคุณปู่เองเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกับคุณเกรกในเรื่องของการลงทุนหุ้นต่างประเทศอย่างประเทศญี่ปุ่น ซึ่งคุณเกรกเนี่ยก็ได้พูดถึง ห้า บริษัท แต่ว่าไม่ได้พูดชื่อ และคลิปนี้นะคะก็เป็นบางส่วนจากการประชุมผู้ถือหุ้นค่ะ โดยคุณปู่กับคุณเกรกเองเขาก็ได้พูดคุยถึงการลงทุนในหุ้นประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้จะเห็นว่าคุณปู่เองมีการรินขายหุ้นแบงก์ออกมา แล้วก็ขายหุ้น Apple ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาพูดถึงหุ้น iPhone แล้วก็ยังพูดถึงหุ้น Coca-Cola ด้วย ซึ่งทางประเทศญี่ปุ่นเองนะคะ ก็มีหลาย ๆ บริษัทค่ะที่คุณปู่เขาก็มองเห็นโอกาสนะคะ แล้วก็ได้คุณเกรกเนี่ยเข้ามาเป็นที่ปรึกษา ทางด้านของคุณเกรกเองนะคะ ก็ได้พูดในช่วงท้ายว่าเขาเนี่ยจะลงทุนอย่างน้อยๆ ห้าสิบ ปี หรือว่าอาจจะ forever ก็คืออาจจะลงทุนตลอดไปเลยก็ได้นะ เพราะว่าเขามองว่าถึงแม้จะมีความท้าทายในระยะสั้นๆ แต่ว่าในระยะยาวเขาก็ยังมองเป็น opportunity หรือว่าเป็นโอกาสค่ะ
That's why we're building that long-term relationship with them.
นี่นะคะช่วงท้ายปู่ก็ยืนยันว่า
And it's super long-term, and, and
super long term แล้วเขาก็มีการเข้าไปลงทุนในหุ้นญี่ปุ่น ห้า บริษัทด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Itochu Corporation Mitsui and Co Mitsubishi Corporation Sumitomo แล้วก็อีกบริษัทหนึ่งก็คือ Marubeni Corporation นะคะ ซึ่งไอได้มีการทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วสามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้ หากใครที่อยากจะลงทุนนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท สบายโต ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ได้เลย เพื่อที่จะไปเปิดพอร์ตลงทุนหุ้นต่างประเทศนะคะ และถ้าเกิดว่าใครที่มีคำถามในการเปิดพอร์ตหุ้นต่างประเทศนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ส่วนใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติม มีความคิดเห็นที่เหมือนหรือว่าแตกต่างอย่างที่ไอพูดอย่างไรนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ ยินดีเปิดรับทุกความคิดเห็นนะคะ แต่กรุณาคอมเมนต์ด้วยความสุภาพด้วยนะคะ เพื่ออรรถรสในการรับชมคลิปแล้วก็สังคมในการลงทุนเนี่ยจะได้ดูดีขึ้นเนาะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็หมดเวลาของไอแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามช่องทางของ SBI Thai Online ทุกๆช่องทางไว้ด้วย สวัสดีค่ะ